สมาร์ทไลฟ์ครับคือการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดครับ และที่สำคัญมันต้องเริ่มจากบ้านของเราก่อน บ้านของเรานี่จะต้องมีเนื้อที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันใช่ มันสะดวกสบายทำอะไรก็เป็นสไตล์ของเรา และการเดินทางต้องใกล้มากๆ โดยเฉพาะสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยมันต้องให้ใกล้ที่สุด นี่เลยครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ที่สุดครบทุกความตั้งใจกับทาวน์โฮม 3 ชั้น ที่เหมือนกับบ้านเดียวยังไงก็อย่างนั้น และนี่คือโครงการ วิชั่น สมาร์ท ไลฟ์ สถานีรถไฟฟ้าบางพลูรัตนาธิเบศร์ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวไปดูกันเลย และตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านเจ้าของครับกับ วิชั่น สมาร์ท ไลฟ์ ครับ คุณสมยศสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณแอนดี้
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ มาประเดิมเลยนะครับ กับ Home Choice แรกของเรานะครับ
ครับ
ที่ต้องบอกเลยว่า best location และก็ best town home
ถูกครับยินดีครับเพราะว่าบรรยากาศหรือว่าโครงการของเราทำออกมาเนี่ยอารมณ์เหมือนบ้านเดี่ยวจริงๆหรือว่าการเดินทางออก ไปสู่ถนนใหญ่นะฮะขึ้นรถไฟฟ้าซึ่งสะดวกสุดจากที่นี่ไปก็เพียง5นาทีรถไฟฟ้าถึงแล้ว
ครับผม สุดยอดมาก 5 นาทีคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
และนี่คือที่มาของการเลือก best location นะครับ ที่ต้องบอกเลยนะเข้ามาแล้วเนี่ย โอ้โห facility ส่วนกลางนี่ให้ใหญ่มาก
ครบครัน ครบครันไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะฮะสวนส่วนกลางฟิตเนส
ครับ
นะฮะระบบ CCTV วงจรปิดทั้งหมดนะฮะแล้วก็ระบบรปภ.ที่ครอบคลุมทั้งหมดเลย
ครับผม
อันนี้สำคัญมากความปลอดภัย
คราวนี้ถามบอกว่าบ้านของเรานี่มีทั้งหมดกี่ยูนิต
ทั้งหมดเนี่ยมีในส่วนของทาวน์โฮมเนี่ย246 ยูนิตนะฮะแล้วจะมีส่วนอาคารพาณิชย์อีก32 ยูนิต ครับรวมแล้ว278 ยูนิต
บนพื้นที่ทั้งหมด
บนพื้นที่ทั้งหมด20 กว่าไร่
คราวนี้ห้องเรามีทั้งหมดกี่แบบ
ตอนนี้แบบทาวน์โฮมเรามีทั้ง2แบบ
โอเค
นะฮะรูปร่างหน้าตาจะคล้ายกันแต่ว่าภายในอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย
อันนี้คือใหญ่สุด
อันนี้คือใหญ่สุดนะฮะ
กี่ตารางเมตร
ตัวนี้150 ตารางเมตร
หลังเล็กสุด
หลังเล็กสุด135 ตารางเมตร
งั้นคราวนี้เราเข้ามาเดินดูในบ้านกันดีกว่า
ครับยินดีเลยครับ
เริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับตอนนี้
ครับครับ ครับนี่เราก็อยู่ทางมุมห้องรับแขกนะฮะที่เข้ามาจากบ้าน
ครับผม อ่าฮะ
บ้านเรากว้าง5 เมตรนะฮะเพดานสูงเนี่ย280 เซน
ครับผม
สูงโปร่งโล่งนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีห้อง
นี่เลย
รับประทานอาหารได้นะฮะก็เป็นครอบครัวเล็กๆอบอุ่นนะฮะ ส่วน ออกมาทางด้านนี้ก็จะเป็นแพนที่นะฮะไว้สำหรับทำครัวนะฮะซึ่งค่อนข้างจะ
ครับ
วางพื้นที่ใช้สอยได้สมบูรณ์นะฮะ
ครับผม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าทำให้คุณลูกค้าหรือลูกบ้านเนี่ยได้เห็นว่า
พื้นที่ใช้สอยนี่ใช้ได้จริง
มันเยอะจริงๆนะ
มันใช้ได้จริงๆ มันไม่ได้เป็นตัวจินตนาการหรือว่าวางแล้วเนี่ยมันสมบูรณ์ได้อย่างนี้จริง ๆ เลยนะ
ครับผม
นะฮะ
นี่ขนาดเฟอร์นิเจอร์ที่เรามาใส่นี่ก็โหถือว่าใหญ่แล้วนะ
แล้วอย่างที่เราได้คุยในเบื้องต้นว่าฝ้าเราเนี่ยสูงถึง2เมตร80 แต่ที่เราทำได้เนี่ยเพราะว่าระบบก่อสร้างเราเป็นระบบของ Thunderform ระบบ Thunderform เนี่ยเป็นระบบที่เราหล่อกับที่ เสริมเหล็กเรียบร้อยแล้วก็หล่อขึ้นมาเป็นชิ้นตรงนั้นเราไม่มีเสาไม่มีคาน พอเราไม่มีเสาไม่มีคานแล้วเนี่ยพื้นที่เราก็จะโล่งขึ้นไป
ครับ
นะฮะอันนั้นคือจุดเด่นที่ ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากสำหรับระบบ Precast
ดีมากดีมาก
เชิญนะคุณแอนดี้ นี่ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งสำหรับ ถ้ามองก็คือเป็นห้องนอนสำหรับลูกๆนะฮะ
ครับ
ก็ห้องนี้จะตกแต่งเป็นห้องของลูกสาวนะฮะอารมณ์ก็จะบรรยากาศก็จะเหมือนกับเด็กผู้หญิงนะฮะ
ครับ
ชั้น2เรามี2ห้องนอนนะฮะแล้วก็ 1ห้องน้ำ
ครับ
ส่วนนี้ก็คือส่วนห้องน้ำนะฮะซึ่งจะค่อนข้างจะใหญ่นะฮะผมว่าสำหรับทาวน์โฮมทั่วๆไปเนี่ยการวางฟังก์ชัน
ครับ
shower room หรือว่าชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้าเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์ ใหญ่พอสมควรฮะแล้วก็โล่งสูงมากนะฮะไม่ใช่ฝ้าเตี้ยๆแล้วมันมีความรู้สึกอึดอัด
ใหญ่ได้เลย ดีครับ นะครับ
มันจะเป็นอึดอัดมากนะฮะ
ดีเลยดีเลยฮะ
ครับ ห้องนี้ก็จะวางคอนเซ็ปต์ไว้เหมือนกับให้ลูกชายนะฮะก็บรรยากาศก็จะเหมือนกับ
มา ดูแมนๆหน่อยนะ
แมนๆหน่อยเด็กๆหน่อยนะฮะก็ดูสวยงาม
สวยเลยครับ
ก็ฟังก์ชันก็วางได้สมบูรณ์อย่างที่เห็นเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยใหญ่เพียงพอที่จะวางสามารถอยู่ได้แบบสบายๆครับ
โอ้โห ถูกต้อง ผ่านไปแล้ว2ห้องนะฮะ
สามห้องครับเชิญนะคุณแอนดี้
ครับผม
ถ้าสังเกตดีๆคุณแอนดี้เห็นว่าชานพักของชั้น2เราเนี่ยค่อนข้างจะกว้างพอสมควร
จริงครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับ ทาวน์โฮมบางแห่งนะฮะอาจจะแคบแล้วก็อึดอัดในการเดินระหว่างพักระหว่าง2ห้องนี้นะฮะนั่นคือการดีไซน์
ครับ
ที่ออกแบบมาได้สมบูรณ์พอสมควร คุณแอนดี้สังเกตว่าฝ้าเราจะสูงมากเห็นไหมฮะ
โอ้อันนี้ประมาณสักเท่าไหร่4 เมตร
ถ้าจากตำแหน่งนั้นก็ประมาณ4 เมตรได้นะฮะก็ถือว่าโปร่งมากมากเลย
โอ้โห ดีเลยครับ
นะฮะแล้วที่เดินขึ้นมาบันไดเป็นไงบ้างฮะ
แน่นมาก <laughs> คือมันเต็ม
แน่น เหตุผลเพราะว่าบันไดเรายังเป็นปูนอยู่
โอเค
ครับเชิญเลยครับ
นี่ผมชอบมาก Smart Life ของพี่ต้องยาวๆนานๆเลยนู่นนะ
ครับ ห้องนี้เป็นห้อง master นะฮะเป็นห้องนอนใหญ่สำหรับเจ้าของบ้าน
ครับ โอ้
นะฮะก็
ดูเป็นราชามากเลย
ครับกว้างใหญ่มาตรฐานก็เป็นเหมือนเพนท์เฮาส์ หลังหนึ่งเลย
ใช่เลยอ่ะใช่เลยฮะ
ครับค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยฮะ
นี่ครับ
มีระเบียงเป็นที่พักผ่อนนะฮะ
ว้าว ว้าว
ครับเชิญเลยครับคุณแอนดี้
โอ้โหนี่เดี๋ยวก่อน นี่ให้ระเบียงขนาดนี้เลยฮะ
ครับระเบียงกว้างมากเลยฮะแล้วก็สามารถทำประโยชน์ได้เยอะแล้วก็พักผ่อน
ว้าว โอ้โหนี่เห็นทั้งโครงการเลยอ่ะ
ครับ อันนั้นเป็นคลับเฮาส์นะฮะ
นี่ไงตรงนี้ไงฮะสระว่ายน้ำ
เป็นคลับเฮาส์แล้วก็สระว่ายน้ำและสวนหย่อม
โอ้
นะฮะ
ย
อย่างที่เรียนให้ทราบทุกชั้นฝ้าสูงมากถ้าสังเกตดูเห็นมือผมไหมครับ
ครับ
ถ้ามองจากมุมไกลๆจะเห็นเลยว่าสูงขนาดไหน
อันนี้รู้สึกสูงกว่าข้างล่างป่ะ
อันนี้เกือบ 3 เมตรครับ3 เมตรเลยฮะอันนี้3เมตรเลยฮะสำหรับห้องนอนนี้
ใช่ไหม ดี ดีมากเลย
ครับ
นะแสงเข้าโปร่งสบาย
ครับ
แน่นดีครับโอเคเลย
สมบูรณ์ครับ ห้องก็ตกแต่งไว้อย่างที่เห็นนะฮะก็คือสมบูรณ์ทุกอย่าง
ดีครับ โอเค มีตู้เสื้อผ้าครบพร้อมนะฮะวางทีวีวางอะไรโอเคนะผมว่าขนาดเฟอร์นิเจอร์นี่ดูแน่นแล้วนะ
ครับ ครับห้องยัง
ก็ห้องก็ยังโล่งอยู่นะ
โล่งอยู่เลยครับ
แม่จากที่เราได้เห็นแล้วเนี่ยผมว่าตรงคอนเซปต์เลยนะกับโครงการของเรา Vision Smart
ครับ
Life
ครับ
โอเคถ้าเราพูดถึงเรื่องของความสวยงามความทนทานแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าโอเคโครงการนี้ให้ได้เลยแต่ถ้ามุดเราพูดถึงเรื่องปัญหาล่ะฮะ
ครับ
ปัญหาในโครงการส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นในข่าวอะ
ครับ
ต่อเติมนู่นนี่ออกไปเลยที่ของตัวเอง
ครับ
และสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือเรื่องของรูปร่างของโครงสร้างอะไรต่างๆที่เราอย่างพวกหลังคา
ครับ เนี่ย ใช่นี่นะคือสำคัญเลยฮะเพราะว่ารูปแบบบ้านเราทำสวยแค่ไหนก็แล้วแต่
ถูกไหมฮะ อ่าฮะ
สุดท้ายเนี่ยลูกบ้านหรือลูกค้าของเราเนี่ยมาเสร็จก็ต้องการเติมเต็มในส่วนที่เขาต้องการอยู่อาศัย
ใช่ครับ
นะฮะ ซึ่งหลังคาที่จอดรถเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้รูปแบบบ้านเนี่ยเสียรูปลักษณ์ของโครงการไปหมดซึ่งจะทำให้มูลค่าของโครงการหรือมูลค่าบ้านเนี่ยต่ำลงนี่คือวิชั่นของเราเราก็เลย
ครับ
วางเป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้าจริงๆนะฮะแถมไม่ฟรีฟรีเลย
อ้าว ว้าว
ทำหลังคาลงรถให้ทุกหลังเหมือนกันหมด เพราะ
สวยงามมาก
สวยงามแล้วทุกหลังจะดูแล้วเหมือนกันหมดทุกหลังเลยแล้วก็ทำแล้วสวยด้วย
โอ้โห นี่สิครับมันต้องมีจุดนี่ที่แตกต่างอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ อันนี้สวยมากๆ
ตอนนี้ก่อสร้างถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก่อสร้างอยู่ประมาณสัก 70% แล้วฮะ
70% แล้ว
ครับปลายปีนี้คงจะได้โอนบางส่วน
นี่ก็ถือเป็นโครงการที่สร้างเร็วเหมือนกันนะเพราะเพิ่งเปิดตัวไปเนี่ย
เร็วครับเร็ว
grand opening ไปก็เมื่อเมษา
เมษายนนี่เองใช่ครับ
ถูกไหมฮะ นี่ผ่านไปไม่กี่เดือนนี่ดูสิแป๊บเดียวก็โครงอะไรเสร็จหมดแล้วราคานี่แหละที่กำลังอยากจะถามอยู่
ครับ ครับ นี่จับได้เลยก็
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
2,690,000 บาทจริงๆฮะ3 ชั้น
เยี่ยม3ชั้น feel เหมือนบ้านเดี่ยวคุณผู้ชม
ครับ ครับ
นอกเหนือจากหลังคาโปรโมชั่นอะไรต่างๆมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมฮะ
เพราะมีส่วนลดเพิ่มแล้วก็มีสมนาคุณเรื่องแอร์เรื่อง ปั๊มน้ำแท้งน้ำอะไรต่างๆลองเข้ามาดูนะฮะมาคุยกันดูที่ว่า
เอาเข้ามาคุยกันเองเลยแล้วกัน เคส by เคสครับอาจจะมีโปรโมชั่นที่ดี
ครับ
นะฮะสำหรับคุณหรือบางคนบอกว่าไม่ต้องการเลยเอาแล้วบ้านสวยอยู่แล้วดูดีหมดเลยเจ้าของบ้านก็น่ารัก
ครับ
นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณพ่อสมยศครับ
เชิญเลยครับเชิญ ครับผม ครับผม